หลังห้องนักมวยได้เลยนะครับ
เล็กวอยิ่งครับ
มุมแดงเก็บมุมแดงมุมน้ำเงินเก็บมุมน้ำเงินนะครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็หลังต่อยเสร็จก็พัก3 วันก็ซ้อมต่อเลยครับ
แล้วเข้าซ้อมเลยเนาะซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ครับผม ที่บรบือครับ
อยู่จังหวัด
สารคามครับ
ก็อยู่ที่นู่นเลยแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ครับผม ก็มี พี่เบียร์ไทยครับพี่ลิงลมก็พี่ชิชัยนะครับครับผม
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
24ครับ
เราสูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ60กว่าๆ61เนี่ยแหละครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินอย่างเดียวครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับพี่วัด
ครับผม
เจอกันมา3 ครั้งแล้ว
ครับผม
ก็บอกได้ข่าวชนะน็อกเข้ามาทั้ง3 ครั้งเลย
ครับคะแนนครับชนะคะแนน
คะแนน
ครับผม
ล่าสุดนี่ชนะอะไร
วิ่งมาเลยครับ
ชนะ อันไฟล่าสุดนะครับก็ชนะครับ
อ๋อเขาชนะ
ไม่ผมชนะ
เราชนะเขา
ครับผม
อ๋อเราเจอกัน3 ครั้งนี่ เรา
พอไอ้พื้น
ไฟต์แรกนี่เป็นไง
มันไม่ตรงนะ
ไฟแรกก็ชนะครับ
อ๋อเขาชนะ
เอียง
ไฟต์ที่สอง
มันจะเพี้ยน
ชนะครับ
เขาเราหรือว่าเขา
ผมครับ
เราแล้วไฟต์ที่สาม
ก็ชนะครับ
อ๋อก็คือ2-1
ครับผม
ใช่ไหมอันนี้เป็นไฟต์ที่สี่
ครับผม
ไฟต์ที่สี่นี่แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
ก็มีศอกมีอะไรมีเข่าครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็เดินเหมือนเดิมครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยตามสไตล์เราอะเนาะ
ครับผม
อย่างไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยอยู่ที่อตกครับ
วันนั้นเจอใครนะ
สมิงดำครับ
เป็นไงวันนั้น
เตะไม่โดน
ไปพลาดเนาะ
ครับผม
ก็เลยแพ้คะแนนหรือเปล่าวันนั้น
ครับคะแนนครับ
แพ้คะแนนเข้าไป
ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
125ครับ
วันนี้
127ครับ
ก็เริ่มหนักเมื่อกี้มาไม่มีปัญหาเนาะ
ครับผม
ก็คือมาชั่งสอบแล้วขาดไปนิดนึง
ครับผม
ก็เลยสบายเลย
ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมาเลย
อะไรครับ
ที่ต่อยมวยมาทั้งหมดเนี่ยกี่ไฟต์แล้วประมาณหลัก
ก็เยอะได้เยอะ
เป็นร้อยเนาะ
ครับผม
มีไหมใช้ได้ไหม
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ครับวันนี้ผมก็ต่อยครับก็ช่วยเชียร์ด้วยช่วยเป็นกำลังใจครับจะสู้ที่ครับครับผม
เต็มที่แน่นอนนะครับผมขอบคุณน้องชาย